Very, very fresh. มา พันพริก ครัวชัวร์แน สวัสดีครับ มาพี่น้อง มาอีกแล้ว ได้เมนูโปรดประจำช่องมาอีกแล้วครับ นี่ อยู่ร้านประจำ ร้านสะพานยอแสงนะครับเด้อ อยู่จังหวัดหนองคาย นี่แหละครับ อ่ะ มื้อนี้มาได้ครับ เด้อ ทั้งไกลทั้งไกล ทั้ง สปป.ลาว ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ ฮ่องกง เมียนมา คัมโบเดีย เกาหลี ญี่ปุ่น เอเชีย ยุโรป อเมริกา มากินนำกันพี่น้อง Xin chào, anh em Việt Nam, đến ăn thịt bò sống, dạ dày bò sống, gan bò sống và nước súp ngon với nhau มาพี่น้อง บ่ว่าระยะห่างนะครับเนาะ โอ้ ลมเย็นอยู่แต่อากาศร้อนเอาอบอ้าว มา เดี๋ยวสิvới nhau đúngกับโซ มา น้ำจิ้ม พริกสามสวนเนาะมื้อนี้ ผักบานๆ ขอบคุณครับ มีข้าวเหนียวนำพี่น้อง แก้แสบท้องนะ น้ำซุป มีน้ำซุปด้วย โชยุ อุ่นๆ อุ้ย พี่น้องเอ้ย เนื้อสดคัก สดอีหลี งอนหลำ ฮ้อน ลมเย็นแต่เจ้าของฮ้อน มันจะคือคล้ายๆ ก้อยนั่นแหละครับ แต่ว่าแบบ เขาเอามาซอยจุซื่อ ฮ้อน มา ทำพิธีละ ทำพิธีเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือความแซ่บ ตับหวานพี่น้อง อร่อยมาก พริก อันนี้อย่างเผ็ด อย่างเผ็ดเลยนะครับ โอ้ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ อุ้ย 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 เส้นใหญ่ น้ำซุปต้องสดแบบนี้ อู้ มิโซะ มา หอม โชยุ โอ้ย แมนมิโซะ อร่อยมาก โอ้ย โอ้ย ฮ้อน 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 ข้าว ข้าวฮ้อนฮ้อน คนก็ฮ้อน ข้าวก็ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนพี่น้อง <laughs> โอ้ Very, very fresh. มา พันพริก อากาศดีๆ อบอ้าว ฝนมันจะตกพี่น้อง มันเลยฮ้อน อ้าวแล้ว ครับ มา สองชิ้นสุดท้ายพี่น้อง เบิดคือเก่า ครับ โอ้ย แซ่บ <coughs> อ่ะ อร่อยมาก อ่ะ แซ่บหลายครับ ผู้ใดมาหนองคายนะครับ อย่าลืมมาแวะร้านสะพานยอแสงนะครับเด้อ เสิร์ชในอินเทอร์เน็ตก็ได้ Google ก็ได้ครับพี่น้อง จะเห็นนะครับ อ่ะ มื้อนี้ผมพอส่ำนี้พี่น้องเด้อ มื้อหน้าผมเอามวยเด็ดมือแซ่บมาเขียนเบิ่งใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย Ciao ciao, Wiedersehen บ๊ายบาย คำเอิญเยียว Love you all, love you เวียดนาม บ๊ายบาย Terima kasih banyak บ๊ายบาย Love you. <laughs>